เอาอย่างนี้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปอมป่าสู่ทุกคนนะครับเนาะเยอะอยากไหม
เกี่ยวยาสูบเกี่ยวกับเสียนบ่
<laughs>
ถามชื่อกูได้ถามชื่อ
ซื้อหยังซื้อหยัง
ชื่อเอิญครับผมเอิญสันๆว่าเอิญ
ซื้อเอินยาวๆเด้
เออยาวเลย
เอิญ อ่ามื่อนี้เขามามาจูพี่น้องเอ้ยจูกับว่าบ่เดือกับบ่เดือหรอกจูสามทุ่มพี่น้อง แต่ว่าผู้ขายกินดิบบ่ได้เดี๋ยวสิลวกจุจุ ทายไปเลยทายเพราะให้ลง YouTube ได้เด้อ เอาช่วงนี้ขาดรายได้เด้พี่น้องติดตามด้วยนะครับช่องพันตการรัตนวิชัยเดี๋ยวจะให้ไปเปลี่ยนชื่อช่องอยู่เพราะว่ายาวมากแล้วก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษ มันอ่านยากเด้อพี่น้องเดี๋ยวติดตามช่องพันธการรัตนวิชัยมือตอนนี้มีผู้ติดตามแล้วประมาณกี่พันคนสามพันคนแล้วพี่น้องเอ้ยขอกำลังใจให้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 คนบ้านนอกให้
เอาลงยูทูบหรอวะ ไม่ได้ได้เปิดได้เปิดได้บ้างสอง
นักศึกษาเลยในมีแห้งสู่ตอนนะครับผม
ได้ได้ก็ได้ ได้ปึ้งเหยียบหกสิบเหรียญ มันต้องร้อยเหรียญ
เหรียญละสามสิบบาท
วิธีปรุงวิธีปรุง
มันจังสิเงินจังสิเข้าบัญชี
ใส่อิหยังไปแล้วครับ
ใส่น้ำปลาอันนี้ใส่เพีย
บอก
พี่น้องเอ้ยป๊าดผมชูรสพี่น้อง
อะไร
ใช้หลายเสียบหลายเลยเลย
ยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ใส่ไปเลยน่ะ
นะพริกป่นอยู่บ่
จูอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะบอก
พริกป่นพริกป่นกับเหลือเลยครับอยู่ในอยู่ในอยู่ในหัน
ยัง บ่จักเลย
หอดที่ไผล่ะ
ฮะ ที่ไผเหรอครับที่
อย่าโบกของนะ
ที่ละกล้องนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับบ่เป็นหยังครับ นี่นะครับเมื่อปรุง
เสียประจำ
อาจารย์เมฆ
เสียประจำทีมงาน
กุดขปุ่นครับ
โอ้เขาใช้ผมพูดเลย
มีมีอย่างนี้ครับอาจารย์
อันนี้มีด มีดตับ
บอแมนครับน้ำจิ้มครับ
โอ้ยฟังหน่อยสิ
กะอันนี้ใส่เพียใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วไว้เขาจะเอาใส่สุดท้ายหมู่เพราะว่าจะใส่น้ำสีเกลือ
ครับผม อ๋อโอเคครับ
พี่น้องเอ้ยบ่แม่นน้ำตาลเด้อนี่
ข้าวครัวครับ
ใส่หลายใส่น้ำแข็ง
ครับผม
ทุกคนคนเลยครับ
คนได้บ่ มนุษย์เด้อครับพี่น้อง
เอา อันนี้อันนี้อันนี้มือค้นครับ
อันนี้ผู้นั่งทะเล ผู้นั่งทะเล
โอ้ย
อืม
แบบบ้านๆครับไม่ต้องอย่างไรครับมือลกเอาเลยครับ
แม่นอย่าไปเฮ็ด
อู้แต่ว่าหอมสะระแหน่
ผมเฮ็ดยากทั้งยากอืม
ฉันแล้วเนี่ย
ภาษาภาษาไทยอื่นหยังครับ
กระเสีย
คือล้าวนี่ล่ะเฮ้ยกันยังหวังแล้วจริงๆคนบ้านเราพี่น้องเอ้ย
เออวันนี้
อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มเพียนะครับน้ำจิ้ม
ยังมากมากเลยเนาะ คนคนคือบาเท้านั่นล่ะแต่ว่าอันนี้บ่แม่นบาเท้าบ้าวทุย
แบบดึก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 ครับ ดึกดึกครับ
บ่แม่นบาเท้าเด้อพี่น้องบ้าวทุย
ดึกดึก ดึกดึกครับสามทุ่มครับ
มันก็ปวดเลย
ว้าย
เว้ย
โอ้
อุ้ยแบบ ขี้ข้านเฮ็ดหลายพี่น้องเทียบ ว่าอันสิบ่ถือออยปานใดเด้แต่ว่าก็อร่อยนะครับ
โอเคครับ เป็นได้ครับอาจารย์
อืมอืมแต่ว่าตอนนี้เฮีย
แซ่บ
โอ้ ฮ่าฮ่า
อาจารย์อาจารย์บ้าจะค่ำนะครับ
ผมผมมาลำพี่น้อง
บอกว่า
ผมผมบ่
บาเจี๊ยแหละ
หมายคือสื่อคือคือสื่อคือสื่อดีมากเหรอ
อุ้ยอย่าขมหลาย อย่าขมหลาย
อย่าใส่หลายเอ้า
เอาคายพวก
คือไข่ล่ะ
มันยำบ่ขาด
พอแล้ว
เบิ่งเบิ่งเนื้อครับพี่น้อง
เออบ่ขมบ่ขมบ่ขม
นี่ฮะเราจะเบิ่งว่าว่ามันสดหรือว่าบ่สดนะครับ
อันนี้เนื้อลิง
กินหมูเจ้าของบ่ได้
เสือ
เนื้อเสือบ่แม่นเนื้อเสือนี่บ่แม่นเนื้อเสือแต่ว่าเป็นเนื้อ
เอา
เนื้องัว
งงแล้วงง
เรื่องว่าที่มันเสียแล้ว
นี่นะครับอาจารย์
ขอเสียงเพลงนี้หน่อย
อาจารย์มือซ้อยครับ ผมผมมีอยู่ในรถอยู่เลยครับ
นี่ยัง
ไอ
บ่บ่บ่
อ๋อบ่
เอาบ่ยุ่งเกี่ยวเกี่ยว
บ่หมายถึงหอมไหม
เออหอมได้อยู่หอม
แต่นี่ก็เมาอยู่
หอมครับหอมหอมหอมผมว่าหอม
อุ้ยอยากกินลวก
เออเด้อลวกให้
เดี๋ยวลวกให้ครับ
ผมไปตั้งกระทะให้แล้วเออเดี๋ยวไป
เอาจำจำไว้นะว่ามันจะ
ได้บ่อยนะ
ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงโควิดช่วงนี้ก็ดูแลเจ้าของนะครับผมผู้ใดน้ำท่วมก็ขอให้สู้ๆนะครับผม
ใส่
ช่วงนี้รายการกินเที่ยวบ้านนอกขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
พี่ว่า ใส่